สงสารน้องๆแล้วเราหาอีกสองหมื่น
อุ้ย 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 มามาส่งอะไรครับ
อันนั้นส่ง ของเพิ่นครับ เรื่องของไม่บุญ
อ่ะอยู่บ้านนี้รู้จักใครหรือเปล่ามีแม่หรือเปล่า
รู้จัก รู้จักไม่บุญคนรู้จักไม่บุญครับ
แล้วแล้วแม่บูดบอกว่าไม่รู้จักนะ
เอาเหรอ ไปมาผิดบ้านเลย
อู้
เรื่องของมันยังของ
ได้ยังมาน่ะ
ของครับ
ฮะ
ขนมปีใหม่ครับ
ปีใหม่มาหาแม่บูดปาด
อ่า ครับ
Happy
อ่
อุ้ยน่ะ
birthday
าได้เงินพร้อม
ปาด ปาด
ครับ
เอานั่งดีๆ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 เอายายบูดนั่งดีๆได้ให้ลูกเอาให้เออลูกครับเออนั่นน่ะเอาคุณน่ะปาดเซอร์ไพรส์เออ
ครับขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เอาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้
หลานมันหมานฟาดเคราะห์บ่ต้องไปเสียหลายมันนะลูก
อืม
ครับ
อ่าครับ
แห้งสิได้หลายกว่าเก่า
ป้าก็ได้ขนมหลายแต่ปะนี้
แห้งสิได้หลายกว่าเก่า
เนาะมันจะหลายๆต้องไปกินหลายไปกินข้าวไป
เงินเสียจักบาทก่อน
สองพันครับ
สองพันบาทกว่าเราสิได้เราล่มมาสั่นเด้อ
ฮะ
อืม
บ่ก็ก็สิก็ไปเอาห้องหมอเนาะแต่ที่ตนสร้างให้
อืม
คนที่หาเลยแต่ละบาทเลย
ปาดเคราะห์สร้างหัวมัน
อืม
ครับผม
ปีใหม่ถ้าบ่เสียหมอก็อาจจะ
เดี๋ยวไปซื้อกระเป๋ามาล็อกเอาแบบล็อกอ่ะ
เขาหรอก
ล็อกก็คือเก่าคนมันอยู่ไกลๆ
เออ
ไปกินข้าวลูกไป
กันนี่ล่ะ
กระเป๋า
ครับไป
มันคือบ่มาเอาของแม่ครัว
ปาด
ระวังเงิน
เจ๊บูดเท่ากับน้ำตาซึมเลยครับไม่คิดว่าลูกยาวจะทำแบบนี้เลยครับผม
ปาดขนมแหม่มาโปดมาโซ่อะไรกินเหลีย
อืม อืม เก็บไปกินปีหน้าเพื่อน หากินข้าวกินข้าวเพื่อนกิน
ครับผม อ่ะยังเอาเอาไปไง
กินข้าวเพื่อนกินข้าว
เรา
เพื่อนมานะเว้ย
เกือบคู่นี่ใส่จักปีแล้ววะนี่
แต่มาเป็นเพื่อน
โอ้ตั้งแต่ซื้อมา
เนาะโดนแล้วได้นี่
แม่นอ่ะ
โดนแล้วนะคุณนี่
มาหาซื้อให้ได้นะ
โดนนี่
เออ
อ่ะยังก็
แม่มาหาซื้อให้มันบ่ลูก
หมา
ผมซื้อเองครับ
บ่ติแม่วันมาหาว่าอีหยัง
มามากินข้าว
กินข้าวกินข้าวกัน
แม่ว่ามาหาพาไปติ
แต่ละเบือนยางแต่ละเทือนนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ผู้ใดมาเฮ็ดทรงผมลูกผู้
คุณน่ะ
ลงทางยางลง
หญิงซั่นบัด
โอ้ดาราใหญ่มาก
เงินบางจุกมา
ห้อยห้อยห้อยกินพี่โอ้นึกว่าจะไปกินนั่นขยะ
โอ้ย
ก็พูดบาป
เออเห็นยางใส่ขยะเนาะ
ไม่บุญออกรถไหมเหรอ
ยาย
ฮะ
ไปตักข้าวผัดมาให้ลูกค่ะแม่
บุญออกรถไหมเหรอ
กินข้าวผัดไหม
บ่บ่รถเจ๊กุ้งลูกรถรถเกกุ้งบ่ไม่เอาของเพิ่น
บอกว่าไม่บุญออกรถไหม
ยายไปตักข้าวผัดมาให้ลูก
บ่ได้
กินข้าวผัดไหมพี่
ยังไม่หิวไม่เหรอ
ยังไม่หิวเหรอ
หมออันหมอบ่ทันกินหมอบ่กินได้หมอน่ะ
ครับผม อ่ะ
หมอจะเข้าห้องน้ำแม่นบ่
แม่น
ตั้งแต่ปีหกเจ็ด
ใช่
ครับ
เนี่ย น้ำพระดาบ
แม่
โอ้
เอาบอกอย่าบอกความจริง
เนี่ย ปีนี้ปีหกแปดกว่าแล้ว
อย่าบอกความจริงเปล่า
ป้า เมื่อแรงเฮามีอาหารแล้ว
แม่ ยัง
ออมเขียด แตกว่า ไม่ใช่แดง ไม่ใช่แดงหัวขนาดเลย บ่พอกันจักมือเฮา
หลายมืออยู่พอแต่พอกลับบ้าน
หลายมืออยู่ แน่เนาะ
แต่พอกลับบ้าน
อืมเอา
ครับ
ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็เที่ยงพุ่นเด้อพอเบนเข้าอยู่
มีเด้เป็นไหม
เอา โอ้ยอีเบีย อีเบียเขามันกับ
ข้าวเดียวล่ะ
บอกว่าหิวเข่ามันเลยแล่นเข้าไปหัน แสบอาจารย์บาท
เออ ใช่ครับอืม
อืม
อันนี้ออมอันนี้ก็ อันยังวะเนี่ย
อืม ธรรมดาเฮ็ดได้ได้คือดอก
เดี๋ยว มันมันคนกินกับ
เอาเอาจังซี่
อืมเอา
เอาคนสิคนสิให้เงินเจ้าให้เจ้าไปเปิดรีสอร์ท
โอ
อยู่สุวรรณาแต่ว่าเจ้าต้องเซิ่งมาได้สามดอก
้
แม่
ได้บ่
ด้วยเกียรติของข้าข้าขอตัน
เดี๋ยว ข้าจะพยายามให้ได้สามดอกก่อน
ดอกเดียวก็ตายแล้ว
อุ้ยพ่อ
ขอสิจ้างรีสอร์ทเจ้า
ถูดูกผมพ่อถูดูกผมนั่นนี่
ดู
เออ
เห็นวะ
ดอกหาที่กับพ่อจะเป็นบ่
เอ้ยเอ้ย
เอา
เอาไม่เอาไม่เอา
ว่าจากไหนนี่ได้บ่สามดอกคือสี่ดอกเอาขอขอเป็นสี่ดอก
ต่อ มี พี่น้องก่อยก่อยคือคืดยากอยู่แล้วก่อยเติมพลังก่อนแล้วมันจะไม่ได้ไม่ได้ที่ดอกเด้อ
เอาเดี๋ยวจังบายฮะจังมาเว้ากันซะ บ่ได้ดอก
บ่ได้หรอก
แต่ดอกเดียวก็ตายแล้ว คืดโลด
กินหมกแตงหลายๆมันจะเสริมเสริมภูมิต้านทานไป
บ่
ไปปอกมาอีก
เอาครีมมาให้แล้วแหน่
ขี้มยังอ่ะ
ครีมดึงออกไหม
โอ้ยโอ้ยโมเมนต์เกมทานอ่ะ
บอเขาเขาขี้มมัดมัดเหล็กเขาก็จะเอามัดฉากมัดอันจอบอมันจะตัดขาด
นี่
เป็นคือเก่านั่นล่ะน้ำไหล
ออกเลย
ก็เกิดเป็นแต่เจ็บโทษ
เข้าไปนี่คือเก่า เพิ่นว่าเฮ็ดใหม่ติแม่ใส่ก็เลยว่าเฮ็ดใหม่
ป้ามาเอาเงินแล้วแล้วผมจะไปเปิดที่ต่อให้ไหมเอา นี่เห็นมั้ย ให้ให้ทุกคนยกเว้นยกเว้นเจ้าของ
อะไรหรอ ผมว่าไปใส่
ฮะ
เออเขาไป
ไปเลยโอ้ยไปทำหยัง
เขาไปน้ำแม่เขาเรารถ
เขามารับแล้ว
รถเขามารับแล้วหนู
เอาอะย่าสิไปนำติ
ย่าย่าคือบ่ไปเอาสิไปแล้วเขาบอก
ว่าไปครับรถที่เก่าครับ
อ๋อ
เอาสิอาบน้ำอาบหยังจังได๋เขาเอาไปซ้อม
เอาป่ะ
เขาเอารถไปเฮ็ดประตูเจ้าสิไปอยู่จั่งใด
หลักก็นอนอยู่ตัวนอนอยู่
เจ้าก็เอาของลงมานี่ตัวเนาะ
อ่าผมขอโทษครับ
เออ เบ็ดก็สิให้เขาไปนำเฮ็ดหยัง
อยากแล้วว่าสิเลื่อยไปงานเลยขึ้นไหน้
โอ
เขาสิบ่เขามา
อาบน้ำก่อนจ้ะล่ะ
เจ้าสิไปหาไผอยู่หั่นเขาบ่ทันไปจักคนเขาสิไปฮอดแลงๆ
เธอไป อัน
อืม
รถมันสิเฮ็ดแล้วง่ายปานนั้นบ่
ขอนแก่นเธอก็ต้องผ่านทางนี้อยู่เหรอเธอเธอเหรอเธอสิไปทางไหนเหรอเธอสิบ่ผ่านทางนี้
เออ เออ เออ
เธอสิไปทางไหน
จากแล้ว
พุ่นละอ้อมเขาชุมแพพุ่นละเนาะ
กำลังคิดอยู่ว่า
อ้อมเขาชัยภูมิ
ห้องไง
แล้วก็ลบมาร้อยเอ็ดเด้น้ำมันบริษัทหลายเด้
ไปนอนอันนั้นบ่
เติมแล้วเติมแล้วเติมอีก
<laughs> โอ้แต่ละคนกูปวดหัวนำดอก
เธอก็ต้องผ่านทางนี้
รถมันสิเฮ็ดแล้วบ่ปานนั้นติแม่
โอ้ยโหลดมาสิแล้วไอ้สิเอาประตูไปทำอะไรนี่
ประตู
ประตูปิดไม่ได้
เอา
แอร์ก็ไม่เย็น
แอร์
ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าวันนี้น่ะ
ใช่แล้วป้าเอาไปถิ่มไว้เลย
เออเจ้านั่งอยู่นี่มันบ่แล้วเด้
แล้วก็ให้คนไปขับกลับมาพี่เลย
แม่
บอกเนี่ย
ย่างยางไป
ไปขับไปลูกไปหาได้ คุณเอากุญแจแม่
เดี๋ยวแม่สินั่งเดี๋ยวแม่สินั่งจับพวงมาลัยให้แม่บุญ
โอ้ยอยู่นี่คืออุ่นแท้นอ
เออให้เขารถตู้ไป
เออขี่แท็กซี่มาเอาเราก็เสียเอาตัวไอ้เขา
ต้องไปถามเขาก่อนว่าเสร็จเร็วไหมครับ ถ้าเสร็จเร็วก็รอเอา ถ้าไม่เสร็จก็นั่งรถมาแค่นั้นจบ
นั่งรถแท็กซี่เข้าโดม
เออเราต้องวางแผน
เราไปเป็นหมู่แต่เดี๋ยวน้องไปเป็นหมู่
ถ้านั่งอยู่นี่น่ะ เสร็จ
เออไปไป
พูดนะ
เออถ้านั่งอยู่เนี่ยเสร็จ
ถ้ากินเขา ถ้ากินข้าวผัดสองจานเราอืดแล้วลูกบ่ไปแล้วบัด
เออเออแต่เด้แต่นี่ก็ยังบ่ทันไปไสมาไสอยู่นี่
มีการมากินซ้ำนี่แหละท่านสองคนมัน
กินซ้ำนี่เหรอ
ไปครับ
เว้ย
ไปครับ
คันเจ้าไปอันคางคางโดมนี่ เจ้าอาจจะเห็นโตไล่ๆเลยใหญ่ๆ
อืมอย่างไร
ไปแล้วครับพี่น้อง
ผู้เหลี่ยม
อืม
สำนักนี้ใจไป
แสดงว่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์
อืมโอ้ยขาไหม
มหาพัสดุสถาน
สูสีกับขาไอ้เบียร์เลย ความแตกไหม
โอ้ยบ่อยากเปิดขาเลยพอเขารับจากท้องบ่ได้ขาแตกก็จะง่ายกบ
กินเลยเออเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟครีมเอากินเราซื้อกินอยู่เดี๋ยวนะ
มื้อนั้นกินหมูกระทะบ่
กิน
อีเบียร์เลี้ยงเด้
กินได้ได้
ต้องให้เบียร์เลี้ยง
นี่ขนมมาให้
ได้หมด
ขนม
เอากินแล้วจะกินเลี้ยงหมูกระทะสิ
มื้อแลงพู้นล่ะเนาะ
มาแล้ว
แรงไปแล้ว
เซนะกินมาแล้ว
เป็นไงอ่ะ
กระบอกกระบอกว่ากินหมู
อืม
ฮะ
กระทะก็คือว่ากินข้าวเที่ยง
อืม
กินนี่แหละเนาะ
เอาเลยจะได้ของก็เลี้ยงไปอยู่แล้ว
เอาคือหายอีผาก
นี่ยังพอ
บอลค่ะลูกขอเบอร์กันเลยค่ะ
ว่าจังไดก่อนจะลงไปนี่เลย
เออ
หมอเอามาหมอให้เจ้าหมอไปแล้วเนี่ย
รูปรูปรูปแล้วอยู่หันเราไปห้องรูดหนาแล้วบ้าดูเยอะเบิกกันแน่หันเล่าแล้วแล้วมาตอบเอาเนี่ย
มึงสั่งหยังมาเบียกกกแกกแกก
ถุงน่อง
เจ้าก็หัว
เป็นตาเปลืองทุ่งหน่องหายเนาะเมลอนนี่
กูตั้งที่ไว้ให้บอก
พ่อเห็นถุงถุงสีใส่ถุงน่องมันบ่
เมลอน
นี่
บ่
หลายก็ถวยวัดมั้ง
ใส่ตัวบัดนี้บ่ต้องใส่ถุงน่องเลยเพราะว่าขามันแตกอยู่แล้ว
พอเขาใช่
เอาลายง่าเลย แตกลายง่าเลย
พอใช่อย่าถามเนี่ยกับเวลานอนเขาเจอดใส่ถุงน่องบ่
ถามอาจารย์บาตี้อาจารย์ไปให้ใส่ให้ใส่ชุดเมลอนนอนเลย
พอจ้ะเดี๋ยวเบิ่งขาข่อยด้วยพอ
จะแม่นหูจักไปเบิดเลย
เพื่อ
แม่
เพื่ออันวะ
ออกไปพญานาคออกแล้ว
เบิ่งขาข่อยแมว
เอ
คิม้
ยแต่อีเบีย
หัวเขาด้านดัน
พ่อแม่นั่น เวลาแล้วแล้วกับเวลานอนนี่ใส่ถุงน่องบ่นี่
ขาแตกนั่นนี่ ขาแตก
ขาเจ้าคือมาแตก
โอ้ยขากวดงามเนาะบ่ได้แม่นขาคือมึง
หวี
ขาแตกซะนี่หีสิแตกซ้ำไหน
มันอยู่คนละส่วนกันนี่พ่อ
อ้า
เศร้าเว้าเด้ออีหีบ่ถือของนั่น <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่แดงแล้วว่าโอ้บ่ไหวแล้วแล้วว่า
มันแตกแล้วมันเป็นแผลเป็นเหรอพ่อ
<laughs> อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม